การแจ้งเตือนเกี่ยวกับเนื้อหาในวิดีโอว่าอาจมีเนื้อหารุนแรง ไม่เหมาะสมกับบางกลุ่มอายุ หรือมีข้อมูลที่ต้องการการพิจารณาเป็นพิเศษก่อนรับชม เพื่อให้ผู้ใช้มีข้อมูลในการตัดสินใจว่าจะรับชมหรือไม่
ผมคัดหน่อย FC มันนี่เรียนเต็มระบบอ่ะ
เด็กต่าง
นี่นะครับไข่ไก่ ไข่ทิ้งเลยฮะ นี่นะ กินก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวป๊อกป๊อก โป้งโป้ง ร้านทีเด็ดนี่ซอยข้างถนนนี่ข้างถนนไม่หนุนไม่ดูอ่ะ ข้างถนนหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวไปสั่งต่อคิวกัน คนลืมเลย ต่อคิวตรงไหนอ่ะ เอามึงยังถ่ายอยู่อีก ไอ้ตัดก่อน เดี๋ยวสั่งให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยดูอ่ะ ประมาณนี้นะ FC นะ ผมคัดหน่อย FC มันนี่เรียนเต็มระบบอ่ะ แต่มึงไหวไหมเนี่ย วันนี้คุณจะสั่งอะไรครับสั่งอะไรกินครับคุณตากล้อง สั่งเส้นอะไรกินครับวันนี้
ข้าวมันไก่
ไม่มี เนี่ยไก่สดๆเนี่ย ให้เราน่าจะเป็น ไก่บ้านหรือเปล่าไม่รู้
เพศอะไรครับ
ประเทศอันนี้
เพศอะไรเพศ
ประเทศฮอนนะฮอน
ไอ้ทัศเพศกูไม่ได้ถามประเทศ
โอ้หูเบา ประเทศนี้ครับประเทศเอ้เพศนะครับเป็นเพศเมียเพศเมีย มานี่ เนี่ยอยากเล่นน้ำโดดลงน้ำ
Nope. เอาดีมึงขนาดนั้นเลยนะ
มาเลยเดี๋ยวกูรอเลย โอ้ยบึ้มบั้ม
ยัง เออ น้องชายมึง
ใครอะฝรั่ง
ครับ รอสักครู่นะครับ
<laughs>
เอากินเผ็ดไหม
กินเผ็ดแล้วกูจะบอก
เออกินเผ็ดไหมครับ
กูกินหวานแล้วกูจะบอก
นั่นแหละ
เอาพอไม่อากาศมันร้อนว่ะเผ็ดน้อยเผ็ดน้อย นิดเดียวนิดเดียวพอ ร้านนี้ FC เนาะ อือหือโอ้ยอร่อยจัง
พวกพี่มาถ่ายอะไรกัน
มีแบบแห้งมีแบบ น้ำ มีแห้งก็น้ำครับ
นั่งกินทั้งข้าวอยู่หมดแล้ว
กินข้าวกินข้าว
กินน้ำครับ อร่อย อร่อยขึ้นตาเลยครับ
อืม ร้อน กินเลยดีกว่านะ FC นะ
โอ้โหครับ
ครูครับ
นี่น้องมาร์คปรุงให้นะครับ FC นะ ดีใหญ่ครับใหญ่จะทะลักออกมาเลยอะ
ทะลักจริงครับทะลักจริง นะครับนะครับ นี่ครับนี่ครับเจอทีเด็ดครับนี่กินกินครับ กินกินให้ดูนะ
ให้กูกิน
อ่า
อันนี้เป็นอะไรครับหมูไง
อืม
ใครก็ได้ถามกูได้
อืม อืมอืม อืม อืม เด็กต่างๆ เออ เดี๋ยว แช่
อร่
แดงค้างเลยนะ
อย
ครับจังหวะนี้ครับลุยอาทีครับ คุณผู้ชม อืม แปลกนะครับแปลกนะครับ
เนื้อ 1%
นี่จะมาอวยหรือมาแซว
ทีเด็ดทีเด็ด อร่อยอร่อย อร่อย อร่อย
เป็นไงครับหม่อมถนัดแดก
มะระมันไม่ชอบกินอยู่แล้วมะระ กินได้แค่นี้ กินได้นิดหน่อยให้คนดู
คือคุณคิดเขาจะบอกว่าเขากินมะระไม่เก่ง
อร่อยเฉย เย็ดเย่
อร่อยมาก
จบคลิปครับจบคลิป
นะ
จบคลิป
ก็อร่อยมากครับ ร้านนี้นะ อยู่ พิกัดคลอง6แถวนี้นะ ร้านลุงแหละอร่อย นี่
กินแล้วจะกินอีกทำไมวะ เหงื่อน้อย
อร่อยอร่อยกินมากินกันนะ
ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะโอเค
กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะโอเค
ครับผม ร้านนี้ผมให้เต็ม10คุณให้เท่าไหร่ ตากล้อง10ครับ10 10ไม่11เอา12มา
พอได้แล้ว
นะครับอิ่มนะครับอร่อยมากเลยกินเยอะโอเครู้เรื่องตามนู้นตามพิกัด
ยังไม่กดไลค์และติดตามกันอีก กดได้แล้วคุณพี่เนี่ยกดไลค์เนี่ย กดเลยนะอย่าไปรีรอจะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิป นะครับแล้วก็กดแชร์ให้พี่น้องบอกปลายให้รู้ ว่ามีช่องผมอยู่นะ ต้องอยู่ในใจรักผมไหมรักก็กด ไม่รักก็ต้องกด โอเคครับบ๊ายบายจุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว